สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกๆท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับคุณครูเล็ก นางสินรัตน์จันทะ ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 3 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ สัปดาห์นี้นะคะก็จะมาพบกันนะคะเป็นสัปดาห์ที่ 28 ค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องนานาสัตว์โลกค่ะเด็กๆแล้ววันนี้นะคะเด็กๆครูเล็กก็จะพาเด็กนะคะ มาเรียนรู้ประเภทของสัตว์แต่ละชนิดกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย
สัตว์บก เป็นสิ่งมีชีวิต มีทั้งสองขาและสี่ขา จะอาศัยใช้ชีวิตอยู่บนบก ส่วนใหญ่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ เช่น ยีราฟ ม้า วัว เป็นต้นค่ะ สัตว์น้ำ สัตว์ที่อาศัยในน้ำหรือมีวงจรชีวิตส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำ หรืออาศัยอยู่ในบริเวณที่น้ำท่วมถึง สัตว์น้ำใช้เป็นอาหารก็ได้แก่ กุ้ง หอย ปู และปลาชนิดต่างๆ ค่ะเด็กๆ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำได้แก่ กบ อึ่งอ่าง คางคก เขียด เต่า จระเข้ ลักษณะสำคัญของสัตว์กลุ่มนี้คือ หนังเรียบ ไม่มีเกล็ด และผิวหนังชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลาค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ไปเรียนรู้นะคะ เรื่องของสัตว์บก สัตว์น้ำและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกับคุณครูเล็กกันไปแล้วนะคะ ต่อไปครูเล็กก็จะให้เด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องสัตว์ป่า และก็สัตว์เลี้ยงค่ะ กับคุณครูตุ๊กตากันค่ะ ไปดูซิว่าวันนี้คุณครูตุ๊กตา มีสัตว์กี่ชนิดมาให้เด็กๆได้รู้จักกันค่ะ ไปพบกับคุณครูตุ๊กตากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูตุ๊กตาอัญชลีแก้วจันเพชรค่ะ ผู้ช่วยครูประจำชั้นชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 3 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่อง สัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกับคุณครูเล็กไปแล้ว ต่อไปนะคะ คุณครูตุ๊กตาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง สัตว์ป่าและสัตว์เลี้ยงค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สัตว์ป่าคือ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง ตลอดจนแมลงหรือแมงทุกชนิดที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ และอาศัยอยู่อย่างเสรี ทั้งในน้ำหรือบนบก ปราศจากการควบคุมและการเลี้ยงดูจากมนุษย์ เช่น สิงโต เสือ เลียงผา กวาง ช้างป่า ยีราฟ กระต่าย เป็นต้นค่ะ สัตว์เลี้ยงคือ สัตว์ที่ถูกควบคุมโดยมนุษย์ ในเรื่องการให้อาหาร การคุ้มครองดูแล การผสมพันธุ์ของสัตว์ตามความต้องการ และการสร้างความผูกพันต่อกันระหว่างคนกับสัตว์ เช่น สุนัข แมว ปลา นก และกระต่ายเป็นต้นค่ะเด็กๆ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้หน่วยนานาสัตว์โลกกันไปแล้ว เด็กๆชอบไหมคะ ถ้าเด็กๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูเล็กและคุณครูตุ๊กตาได้ทำคลิปต่อไปให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูเล็กและครูตุ๊กตาขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย